สวัสดีจ้า เดี๋ยวก้อยจะพาไปเบิงปล่อยรถนะจ้าปล่อยรถพร้อมกัน4คันเลย ไปทางภาคใต้เลยจ้าพาไปเบิงกันเลยจ้า
ก็ตอนม.1น้องแค่แอบมองพอขึ้นม.2ใจน้องก็มัก
ส่งพร้อมกัน 4 คันเลยจ้า
ขึ้นม .3 ใจสั่นบักคักตึกตึกตักตักยามอ้ายมองมา
ก็จะมีรถ 47แรง SP เนาะจ้า
บอกว่ามักน้องให้มักน้องให้มักบอกว่าแม่นอ้ายแม่นอ้ายแม่นต้องเฮ็ดจังใดจังสิได้เป็นแฟนต้องจ้างอีหยังจังสิได้ควงแขน
47 แรง SP แล้วก็จะมี 135 จ้ะ 135 X มือสองจ้ะ
บอกว่ามักน้องให้มักน้องให้มัก ได้ตอบว่าแม่นอ้ายแม่นอ้ายแม่นน้องมักอ้ายหลายจังได้เว้าแฟนแฟนถ้าอ้ายตกลงว่าสิยอมเป็นแฟน
ส่งภาคใต้จ้ะ รถพ่วงคันนี้ส่งภาคใต้จ้ะจังหวัดใกล้เคียงกันเลยจ้ะ 135คันนี้ส่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะจ้ะ นครศรีธรรมราชจ้ะ105คันนี้จ้ะ105ตู้แอร์ไปแล้วจ้ะ หากใครสนใจ สอบถามราคาได้เนาะจ้าอันนี้135จ้ะ ขุดจ้า KX91 จ้ะรถขุด3ตัน จ้ะคันนี้ก็ไปส่งทางใต้เหมือนกันจ้า ต่อมาเป็นรถ M70 จ้ะ M7040 จ้ะมือสองจ้ะ มือสองไปทางภาคใต้เหมือนกันเลยจ้ะ จ้ะลูกค้าคนใดสนใจเนาะจ้าเนาะ กะติดต่อมาได้เรื่อยๆเด้อจ้าอันนี้คือเฮาไปส่งกันที่ภาคใต้เนาะจ้า <laughs> จ้า อันนี้คูโบต้าบ้านดุงจ้า ส่งบริการถึงที่ภาคเหนือภาคใต้จ้ะอันนี้ไปทางใต้หมดเลยนะคะ โอเคจ้า ขอบคุณค่ะที่ไว้วางใจคูโบต้าบ้านดุงเราจ้ะ จ้าเดี๋ยวก้อยพะยางเบิงคูโบต้า มือสองนำเนาะจ้า อยู่ลานบ้านดุงเฮานี่ตอนนี้ก็มี40แรง50แรงเนาะจ้ามือสองที่หลายเนาะจ้า40แรงก็มีราคาตั้งแต่400,000กว่าบาทเนาะจ้าดาวหา60,000เนาะจ้า40แรงมือสองจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะจ้ามีหลายคันให้เลือกเลยจ้า40แรงมือสองจ้า สภาพรถกะยังตามสภาพอยู่เนาะจ้าหลังจากที่ลูกค้าเลือกจองแล้วก็จะมีการปรับสภาพให้รอบคันจ้า โอเคจ้า อันนี้คือ40แรงมือสองเนาะจ้าตามสภาพอยู่จ้า ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น40แรงจ้ามีให้เลือกหลายคันเลยจ้า400,000กว่าบาทเนาะจ้าราคาดาวหา60,000เนาะจ้าอุปกรณ์2อย่างไปเลย40แรง ค่ะส่วน50แรงก็มีคือกันจ้า จะเป็นคูโบต้า50แรงจ้ะอยู่ทางนี้นะจ้ะ คูโบต้า50แรงก็ราคาเงินสดอยู่ที่ประมาณ500,000กว่าบาทจ้ะ570,000 580,000นะจ้ะดาวเริ่มต้นที่40,000 50,000ได้เลยจ้ะอุปกรณ์2อย่าง L5018 นะจ๊ะ 5018มือสองจ้ะ ราคา500,000กว่าจ้ะ 540,000 550,000 560,000ไปจนฮอด 580,000 590,000เลยจ้ะ อุปกรณ์สองอย่างเนาะจ้ะ ตอนนี้ยังตามสภาพอยู่เนาะจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจจองกะ จองแล้วเราก็สิมีการปรับสภาพให้เนาะจ้า มีให้เลือกหลากหลายคันเลยจ้า50แรง40แรงเนาะจ้าตอนนี้เนาะจ้าสอบถามมาเลยจ้ารถรุ่นต่างๆก็มีให้เลือกนี่คือบรรยากาศ ที่สนใจเป็นรถ เป็นดาวน์ต่ำเนาะจ้าเริ่มตั้งแต่ฟรีดาวน์ขึ้นไปได้จ้า ก็จะเป็น ตั้งแต่32แรง40แรงจ้ะค่ะมีรถให้เลือกหลายคันจ้ะ กะจะมีเนาะจ้ะรถมือหนึ่งกะ50แรงเนาะจ้ะ ร้านเฮาก็เป็นร้อยๆคันเลยจ้ะ50แรง50แรงมือหนึ่งจ้ะเริ่มต้นดาวอยู่ที่ ห้าเริ่มต้นดาวอยู่ที่ ฟรีดาวน์เนาะจ้ะฟรีดาวน์ไปเลยจ้ะ50แรงคานบนคานล่างจ้ะ ฟรีดาวน์กันได้เลย จ้ะผ่อนนาน7ปีจ้ะ รายละเอียดต่างๆติดต่อมาได้เลยนะจ้ะโทรมาสอบถามกันได้ อันนี้คือ50แรงมือหนึ่งจ้า เดี๋ยวเซลก้อยพะยางเบิ่งรอบๆคันเนาะจ้ามื้อนี้ ต้องบ่ายๆรุ่น60แรงก็มีเด้อจ้าดาวบ่ถึงแสนจ้าลูกค้าเก่าจ้า60แรงอุปกรณ์2อย่างจ้า ดาวบ่ถึงแสนเนาะจ้าอุปกรณ์ก็จะมีใบมีดด้านหน้ามีผานให้แล้วก็พร้อมโรตารี่ได้เลยจ้ารถรุ่นนี้ใหญ่สุดก็จะเป็นโรตารี่รุ่น60แรงนี่ล่ะจ้ะ จ้ะ อันนี้คือบรรยากาศรอบร้านเนาะจ้ะเนาะ ตอนบ่ายๆจ้ะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นต่างๆก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยเด้อจ้า อันนี้คือ50แรงใหม่ จ้ะ40แรงกะฟรีดาวน์คือกันจ้า ตอนนี้ก็ รถเฮาก็ทยอยส่งเรื่อยๆเนาะจ้าผู้ใดสนใจก็เฮ็ดเรื่องไว้เนาะจ้าเนาะอนุมัติก็สั่งรถมาให้ได้จ้าถ้าเป็นรถรุ่นต่างๆก็สามารถ สั่งจองได้เลยจ้า เริ่มต้นตั้งแต่ฟรีดาวน์ได้จ้ะ คูโบต้าบ้านดุงจ้า มาเด้อจ้าเด้อลูกค้าท่านใดสนใจรถฟรีดาวน์หรือว่า มีดาวในใจเนาะจ้าอยากได้ค่างวดถูกลงกะขึ้นอยู่กับเงินดาวน์เด้อจ้า เอกสารกะบ่ใส่หลายอย่างเด้อจ้าก็จะมีคนค้ำคนหนึ่งเนาะจ้าใส่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านจ้าส่งมาทางโทรศัพท์ได้เลยจ้า ติดต่อนำเซลล์ก้อยได้เนาะจ้าใส่คนค้ำคนหนึ่งมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านจ้า ส่งหาลีสซิ่งอนุมัติจะส่งรถได้เนาะจ้าเนาะรายละเอียดต่างๆค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งจ้า โอเคค่ะคูโบต้าบ้านดุงขอบคุณจ้า บ๊ายบาย
มีหรอกรถหรู มีซุปเปอร์คาร์มีแต่รถไถนาคูโบต้าจะรักไหม ถ้าเธอแต่งกับฉัน ทุกวันต้องไปนาสอนมอเตอร์ไซค์ไม่มีหรอกรถหรู มีซุปเปอร์คาร์มีแต่รถไถนาคูโบต้าจะรักไหม ถ้าเธอแต่งกับฉัน ทุกวันต้องไปนาสอนมอเตอร์ไซค์ไม่มีหรอกรถหรู มีซุปเปอร์คาร์มีแต่รถไถนาคูโบต้าจะรักไหม ถ้าเธอแต่งกับฉัน ทุกวันต้องไปนาสอนมอเตอร์ไซค์ไม่มีหรอกรถหรู มีซุปเปอร์คาร์มีแต่รถไถนาคูโบ